คุณกำลังมองหาทางเลือกขายสินค้าไทยไปต่างประเทศใช่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ขอแนะนำทางเลือกตลาดออนไลน์ที่อเมริกา มีผู้ซื้อมากกว่า 300 ล้านคน ถ้าคุณสนใจต้องการนำสินค้าไทยเข้าไปขายในตลาดนี้ และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ขอแนะนำสัมมนาออนไลน์ฟรี ขายได้ขายดีขายที่ amazon.com ตลาดค้าปลีกออนไลน์อันดับที่ 1 ของโลก คุณจะได้พบกับรัตนชัยถาปนพงศ์หรืออาจารย์เบนซ์ผู้สอนขายสินค้าไทยบน amazon.com คนแรกของไทย สร้างนักขายเงินแสนมาแล้วมากกว่า 1,000 กว่าคน ในสัมมนานี้จะบอกโอกาสขายสินค้าไทยที่คุณคิดไม่ถึงว่ามีสินค้าแบบนี้ขายด้วย ข้อสำคัญขายได้ราคาสูงกำไรดีด้วยครับ ขอย้ำว่าไม่เก่งภาษาไม่มีสินค้าสามารถเรียนรู้การขาย Amazon ได้ วันสัมมนาเราจะเรียนออนไลน์ผ่านระบบ Zoom มีหนึ่งโมเดลการขายบน Amazon ที่ขายได้แล้ว Amazon จะส่งให้ ขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งโมเดลที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ไม่ต้องออกไปส่งของอีกต่อไป วันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน เริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิการับจำนวนกัดเพียง 50 ที่นั่ง ใครสนใจลงทะเบียนเข้ารับฟังฟรีได้ที่ Line ID @benzio.net หรือโทรศัพท์ 0996549351 อีกรอบหนึ่งนะครับ Line ID @benzio.net หรือโทรศัพท์ 0996549351 ใครสนใจขายสินค้าไทยที่ amazon.com ห้ามพลาดโอกาสนี้ รีบลงทะเบียนก่อนที่นั่นจะเต็ม